สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ วันนี้มาดูผู้สาวจะไปเลาะที่ไหนนะคะ ทุกคน ไปตั้งแต่เช้านะคะ ทุกคน พร้อมมาก ดูพี่เขาก็ล้างรถกะว่าจะไม่ขับ อย่างเงาอะวิกวับ ทดสอบเครื่องอัดฉีดใหม่นะคะ ซื้อมาแพง
บอกแกว่าให้นุ่นได้รถเองค่อยล้างแต่
เออเขาเขาคิดว่าน้องเขาจะแบบได้รถไง เขาก็เลยคิดว่าเออรถเราไม่ได้ไปไหนหรอก ดูนะคะ เงามาก วิกวับ วิกวับจะออกไปแล้วนะคะ ออกไปตะลุย เออกลับมาก็คงไม่เปื้อนหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าฝน
อืมตรงนี้เอง
<laughs> แต่ก็ไม่แน่ ไม่แน่นะคะ
ก่อนถึง เลยดงรักไทย เลยช่องนาสามโอ๊ยไม่ใช่เลยอะไรวะ
อย่าเหยียบวัวนะเว้ย ถอยไปก่อน
ไปคนเดียวเยโบวิ่งตามแต่ไม่ได้ไป
ไปคนเดียวจ้ะ
<laughs> ก็ไม่ได้บอกเยโบเดี๋ยวเยโบวิ่งตาม
ไปแป๊บแป๊บ
ไปทะเลทลายใช่ไหม
ไปเลย ถอยถอย
ดูให้ด้วย
อย่าชนมอไซค์นะ ถอย โอ้ย หักเลย เลยเลย โอนเออ ไป เดี๋ยวนะ พอ ไปแล้ว ก็ไปหาเนื้อวัวให้สอรอนะคะ ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่า เป็นอะไร มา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  รถพี่ นุ่นเอาไปก่อน เดี๋ยวนุ่นเอามาให้ นุ่นเอามาให้ เนาะ มามา โอ้ นี่
หัวดำ
เห็นไหม มามามาหาแม่มา
ไอติมจ๋า วันนี้ไม่ไปไหนหัว
นุ่นไปไหน
วันนี้ไปไหน
นุ่นเอารถพี่ไปไหน
วันนี้จะไปไหน
นุ่นไปเที่ยวเหรอ
ไปแล้วไปแล้วหัวเนี่ย
ไปนะคะ สาวนุ่นไปแล้วเราก็ทำความสะอาดคอก เมื่อกี้นะคะ ก็เสร็จแล้วเนาะ ความสะอาดคอกเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ก็วัวควายก็อาจจะเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอกคุณ ควายแม่นะคะ ทุกคนยังไม่ได้ให้อาหารนะคะ ดูมันก็จะพากันยืนมองแถบหอบแบบนี้นะคะ <laughs> ก็ดูตามรางนี่ก็คือหมดเกลี้ยงนะคะ หมดเกลี้ยงเนาะ ว่าเรายังไม่ได้ใส่หัวอาหารนะคะ ยังไม่ถึงเวลานะคะ ต้องรอสายๆเนี่ยวัวจะบูให้แต่เห็นคนนะร้อง ร้องตัวเดียวในโคกร้องเสียงดังด้วย <laughs> ดูทำไมเชือกกันพันคอมันอย่างนั้นวะ เห็นไหม ไม่ต้องมาทักทายเลย ไม่ต้องมาทักทายฉันเลย พาไปดูวัวตัวน้อยๆนะคะทุกคน นี่นะคะวัวของเราเนาะ คอกนั้นก็คือ จะเรียงกันเยอะมาก นี่นะคะ วัวตัวน้อยๆเอาวัวตัวนี้ใครมันคือฉีดเขาให้เขา ดูเขาเป็นสีชมพูอ่ะทุกคน นะคะวัวก็จะเยอะนะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนน้อยนะคะ โซนรุ่นเดียวกันเนาะก็คือโซนนี้ก็จะใหญ่มาหน่อย ใหญ่กว่าโคกนี้นิดนึง นะคะดูมันพากันกินนะคะ ก็โซนนี้ก็จะเป็นระดับใหญ่หน่อยก็คือเราจะแยกนะคะระดับนี้ก็คือจะเท่ากันเนาะ จะตัวเท่ากันนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกวัวเด็กน้อยค่ะพวกวัวอนุบาลนะคะ วัวอนุบาลก็จะอยู่โซนนี้อันนี้ก็จะเริ่มเป็นอ่ะ อนุบาลสองปหนึ่งนะคะส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นอ่ะปสามปสี่ปห้าปหกไปนะคะส่วนคอกใหญ่ฝั่งนู้นเนาะ ก็จะเรียงกันอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันจะไม่ชนกันเนาะแล้วก็อ่า มันดูแลง่ายนะคะเวลาให้อาหารให้ฟางเนี่ยมันเขาก็จะได้กินทุกตัวไงทุกคนถ้าไว้คอกเดียวกันก็คือเขาให้เต็มรังก็จริงนะแต่เราก็ไม่รู้เนาะว่าตัวไหนมัน ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างค่ะเพราะว่าวัวมันเยอะนะคะแล้วเราก็ปล่อยวัวมา เราปล่อยมันเนาะปล่อยให้มันวิ่งเล่นนะคะเราไม่ได้ผูกมันนะคะเพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันเนาะ นั่นแหละ ก็เราแยกคอกแบบนี้นะคะปกติถ้ามีวัวเยอะแบบนี้เสนีก็จะแยกคอกแบบนี้นะคะทุกคน ก็จะดูแลง่ายนะคะ มันจะได้กินแบบทุกตัวเนาะมันจะไม่แย่งกันชนกันนะคะดูน้อง ดูน้องกินแบบอือประงาบประงาบประงาบ <laughs> หิวสิ หิวเหรอ โอ้เจ้าหิวเหรอ เจ้ากินแบบอร่อยอร่อยกินมาม่าเหรอเจ้า ดูไปแล้วมันไปแล้ว มันงอน ฝั่งนั้นก็จะเป็นโซนอนุบาลนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนเราจะไปเอาเจติมนะคะ เราจะไปเอาเจน้อยนะคะ เจน้อยน้อยโอ้ยจมจมจม อันนี้ก็จะเป็นหัวอาหารที่พ่อสต็อกเอาไว้นะคะ ส่วนวัวเจโบเนาะ วัวเจโบก็ ยังไม่มีใครให้อาหารมันนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขายังไม่มาเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะขอจบคลิปเพียงสั้นๆนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไม่แน่นะคะตอนสายๆอ่ะ น่าจะได้ฝากเจโบไปตลาดนะคะถ้าเจโบไปตลาดเนาะ ดูมันกิน อันนี้ก็จะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ เอาเจน้อยกันค่ะ